To the victor go the spoils.
ซ้าย ออกผิดเลย ออกผิดแล้วจะบอกชีน เอาแล้วครับ งานนี้ครับเมาส์มีปัญหา
Welcome to the Howling Abyss.
งานนี้ครับเมาส์ double click ครับ <laughs> โอ้ย น้ำตาร่วงเมาส์มีการอาการ double click ครับก็สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Play With You LL ครับอยู่ผมนะกิ้งครับฝั่งผมก็มีแม็กยีนูครับเล่นเอสเซียครับผมเองครับเอ็กซ์คลูซีฟ191เล่นรีเนกตอนครับออแคท M4A1 เล่นนินเจอรีครับมิก PDKA ครับเล่นไซล่าคุณ LBR เล่นวาลานครับส่วนฝั่งนู้นครับมีมินเล่นแดงเล่นคาสดีนครับ มีโมโมดันครับ เล่นทางแอดครับแล้วคุณดีฟครับเล่นทางไทดาเมียครับ Z33 ฟ้าครับเล่นฟอร์จูน FOQ เล่นลักครับ โอเคครับมาครับ มาครับมากันแล้ว ใบใส่โอ้โหเจ็บ จี๊ด เจอแบบนี้มันเจ็บจุงเบยครับโอ้โหไทดาเมียครับโดดเข้ามาทำไมแกเมื่อกี้ แกโดดเข้ามาทำไมเป็น first blood ของรีเนตอนครับแล้วเป็น double kill ของรีเนตอนครับไปเก็บทางมิดฟอร์จูนอีกหนึ่งคนครับแล้วไล่ยิงอยู่ครับ ไอ้ยิงอยู่ไล่ยิงอยู่แล้วโดนโคสแนครับ โอ้เจ็บเจ็บ โอ้ตายไปครับ แล้วเก็บเอ็นเลียวไปได้ครับ ใจร้อนไปหน่อยครับ ไม่เป็นไรครับ เมื่อกี้ครับคิวมา2ศพครับแลกกัน1ศพครับรีเนตอนเลือดเหลือเท่านี้ครับโดนลักครับไล่ไปดิ้งใส่ขาล่วงไปครับ แล้วมาครับมิดฟอร์จูนครับแกไถหน้าเข้ามาครับ มีการคอมค้างครับไปรีได้ครับ เราเล่นกันดีๆแล้วครับ เรามีหมายหัวอยู่ครับ อุ้ยโดนสโลเจ็บไหมเนี่ย นี่ครับเดี๋ยวดูรู้กันเลยครับ ไปไหนครับรีเนกตอนหวดสโลไว้เป็นไซล่าที่เก็บมิดฟอร์จูนไปได้ครับแล้วเนี่ยครับไทดาเมียครับเข้ามาครับเจอสโลไว้แล้วเป็นเอเซียที่เก็บไทดาเมียไปได้ครับ ยิงมิติช็อคครับหลังขาดไปครับ อยากได้อยากโดนครับ อยากได้อยากโดนก็เข้ามาครับ บอกแล้วครับว่าไม่ธรรมดาครับ ก็ตอนนี้ครับ4-2ครับ นี่ครับเข้ามาเก๋ามาครับเนี่ยโดนอีกแล้วครับมิดฟอร์จูนครับโดนปั่นแล้วแฟดเดียวไปไทดาเมียครับก็เข้ามาปั่นครับ ได้ครับ ได้ครับคุณเอิญครับรีคอมได้ครับ พวกผมเอาอยู่ครับ ยืมคำเขามาหน่อยครับว่าเอาอยู่ครับ วุ้ยโดนป่าไปทีครับหอกนิดาลีมัน แรงโคตรๆครับ โอ้ยนี่ครับพีซิงช็อตครับจัดกันเต็มเข้าไปครับ โอ้ยนิเรกตอนครับก็ออกเป็นเฮดดิบิงเกอร์ก่อนนะ เมื่อกี้ครับแค่รอดมาได้ก็เพราะไอ้กันเวทนี่แหละครับ เนี่ยครับเข้าไปครับเอสเรียวครับเก็บทางไทเมียไปได้แล้วไซล่าครับเก็บคาซาดีนครับแต่โดนแอดยิงล่วงไปครับแล้วอีกทีเดียวเรียบร้อยครับเป็น double kill เป็นวาระที่เก็บ kill อีกหนึ่งศพครับแล้วเป็น double kill ของวาระที่เก็บลักไปอีกครับโอ้ย บอกแล้วครับว่าไม่ธรรมดาครับ ผมยังรอดอยู่ครับ บอกแล้วครับว่าเรายังรอดครับยังไม่ตายครับ แล้ววารัสเก็บแอปอีกหนึ่งศพครับเรียบร้อยครับเป็น triple kill ของวารัสนะช็อตตะกี้ครับ ครับว่า ดูรุ่นครับ คาซาดีนแกก็สะบัดไปเรื่อยๆครับ แต่ดาเมียแกไม่ถึงอย่างที่คิดครับแกยังไม่มี ulti ครับ เนี่ยครับเข้ามาก็โดนไปครับสองดอกเบาๆครับ แล้วเข้าไปอีกแล้วรีเดกต้นแกเก่าเหลือเกินครับเนี่ยครับไทเดเมียเข้ามาครับปกติไม่ได้เป็นนิเดอร์ลีที่เก็บไทเดเมียไปครับแล้วมิดฟอร์จูนครับโดน Chain of Corruption ครับเป็นเนี่ยครับเก็บไปได้ครับแล้วยังไม่ตายครับเป็นเอเชียที่เก็บลักครับส่วนวารัสเก็บคาซาดินไปได้ครับ ยกทีมครับ บอกครับชุดเดียวครับ เก็บกันไปครับ ดูครับจะเข้าไปไหนครับเนี่ยครับเข้าไปอีกแล้วโอ้ยแกเก่าเหลือเกินครับแล้วไซล่าครับวางสเตนฮอนครับแล้วเก็บทางไทดาเมียไปได้แล้วคาซาดินเข้ามาครับกดบาเรียแล้วพยายามจะหนีออกครับจะหนีไปไหนครับจะหนีไปไหนครับคอเนียรีตามพุ่งหลังไปครับแล้วลักเข้ามาอีก ลักเข้ามาทำไม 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 ปาดไปครับคอขาดครับลักเรียบร้อยครับ หมาเป็นชุดครับ ตอนนี้สกอร์7-4ครับ โอ้โห แล้วโดนอีกแล้วครับมิเดอรีครับแปลงเสือตะปบข่วนตายไหมครับมิดฟอร์จูนครับ แล้วเข้ามาครับกูคาสดีนครับ shutdown ทางไซล่าไปได้ไซล่ายิงดอกไปอีกหนึ่งดอกครับ อยากวิ่งโดด slow ไปครับแล้ว Final Spark มาหูรอดตายบุดหวิดครับ โอ้ย นะครับตอนนี้บอกไว้ว่า รีบจบดีกว่าครับ นี่นะครับรีเนคตอนแกยืนขึงเลยครับ ทีเดียวครับมิดฟอร์จูนไม่ตายครับแล้วเข้ามาข้างในครับคาตาดีนพยายามเก็บครับเป็นเอเชียที่เก็บคาตาดีนไปได้ส่วนวาลานครับเก็บไทราเมียมิดฟอร์จูนไปครับ นี่นะครับเอสรีเนคตอนแกกดรีโซแนนครับ และแกโดดเข้าใส่ลักเลยครับ ยอมตายครับจะไปซื้อของครับ จะไปซื้อของแค่นั้นเองอ่ะไม่มีอะไรครับ แล้วมาครับคาซาดีนโดดเข้ามาครับหูแล้วเนี่ยครับแกมีกันเวทครับแล้วเป็นไซล่าที่เก็บคาซาดีนไปได้แล้ววารัสครับหูแกออกมาแค่นี้แกยืนยาวมากครับ แกยืนยาวมากครับ ปาดไปครับ ulti จากเอสเดียวครับโดนใครไหมครับโดน1 2 3 Final Spark มาโดน2คนแต่ก็ไม่ราคาเท่าไหร่ครับแล้วมีฟอร์จูนสาตีเข้ามาครับหูโดน Piercing Shot ไปแล้วก็โดน slow ไปหนึ่งทีครับ แล้วเนี่ยครับรีเน็กตอนโดดเข้าไปหวดทาง ลักล่วงไปแล้วไทดาเมียเก็บรีเน็กตอนไปครับแต่แกก็ต้องสั่งเวยไปด้วยเหมือนกันนะไทดาเมียครับแล้วเนี่ยครับคาซาดินเข้ามาใบครับแล้วก็หู ชาโลไปครับ
Know your environment.
ตายไปซื้อของครับช็อตตะกี้ไม่มีปัญหาอะไรครับ
No time to waste.
ยืนได้ยาวๆครับมาครับ บอกว่ามาครับ นี่ครับกลางเข้าไปครับ มีจุดเลือดครับไม่กลัวครับ มาครับสแปมได้สลัวครับแล้วกง skill อุ้ยออกหนีไปเลยครับอยู่ไม่ได้ ปาดปาดปาดไม่โดน โอ้ยตายครับปาดไปไม่โดนแล้ว Final Spark มาครับโดนก็จริงครับแต่ไม่เป็นไรครับถือกตีครับเราไม่เจ็บครับ ของนี้เดือหูไทเดเมียครับ แล้วเนี่ยครับไทเดเมียโดนเข้าไปแล้วโอ้โหรีเนต้อนครับแก ควงสว่านออกมาครับแล้วพยายามจะเอารีเนต้อนสำหรับทาง คาซาดีนครับแต่ก็โดนเอสเเก็บไปได้ครับ แล้วเนี่ยครับนีเดอร์ลีครับปาหอกเต็มหน้าไปเลยครับ ไทเดเมียก็ล่วงไปครับแนวหลังนี้ยังไม่เป็นไรกันเลยครับ ลุ้นแบบชิวๆครับ กลับมาอีกรอบหูแล้ว Piercing Shot ครับ ล่วงไปครับสำหรับทางมิสฟอร์จูนครับ รีเจนเนอรี่กันหมดแล้วครับ โอ้โหแล้วดิวครับเข้ามาครับต้องเข้ามาครับอยู่ไม่ได้ครับ อยู่ไม่ได้ครับแล้วแอดทำอะไรครับแอดทำอะไร ออกอยู่ไกลๆเขาไปก่อนครับเขานี่ครับเขารออยู่เขารออยู่ครับเขารออยู่ครับนี่ครับรออยู่ รออยู่อีกทีเดียวอุ้ยเรียบร้อยครับช่วยไม่ได้สำหรับวารัสครับแล้วมิดฟอร์จูนมาครับ อยู่ทำไมล่ะครับ โอ้ย10 นาทีเท่านั้นครับแล้วไทดาเมียครับเข้ามาโดน slow ไว้ครับแฟดหนีครับแล้วมิดฟอร์จูนพยายามเข้ามายิงโดนไปอีกหนึ่งทีครับนีเนต้อนเก็บไปได้ครับ แล้วลักมาครับไปนอนสปาครับไม่ได้โดนใครเลยครับแล้วลักก็โดนเนียรีเก็บไปไทเดเมียเข้ามาอีกแล้วครับโดน slow ไว้โดน slow โดนยิงโดน slow โดนยิงโดน slow ครับ นิเดลีเก็บไปได้ครับแล้ว ปาดทิ้งไปก่อน จังหวะนี้ครับมันต้องตัวใครตัวมันครับ แล้วหูยเข้าไปครับแต่เนี่ยโดนหลบทันสำหรับ ทาง คาซาดีนครับ เข้าไปล่อครับล่อเสือล่อตะเข้คืองานของผมครับ แล้วดูครับ ทีนี้แล้ว รักครับเก็บดีเนตอนไปได้แล้ว Piercing Shot ไปจาก ทางวารัสก็ไม่โดนครับ อ้าวครับใครมาแล้วนิเดลีครับเก็บทาง คาซาดินไปได้ครับแล้วเนี่ยครับทางรักก็เก็บทาง ไปได้แล้วไทดาเมียเข้ามา ทำไม แล้วดูครับโอ้ย bullet time แต่มิฟอร์จูนครับเก็บ เอสเซียไปได้ครับแล้วแฟดมาครับต่างคนแฟดหนีครับแล้วนิเดลีครับตะปบหลังมิดฟอร์จูนอยู่แล้วก็ยิงครับ แล้ว Piercing Shot มาครับสวยงามมากแล้วลักครับเก็บทางนิเดลีได้แต่ก็โดน Piercing Arrow เอ้ย Piercing Shot ไม่ใช่แต่ว่า Chain of Corruption ครับจากวารัสเก็บไปได้ครับ ไม่ธรรมดาครับเริ่มนัวครับ
Know your environment.
มาครับ อันตีไป วารัสแกยังรอดตายอยู่เลยครับยังไม่ได้กลับบ้านเลยวาลุงวารัสเนี่ย โอ้โห คือไปไหนไม่รู้อ่ะเอาตัวรอดดีมากครับสกอร์ตอนนี้เป็น11-11ครับ เดี๋ยวต้องมีแถวหลังมาแน่ครับ นี่ตอนนี้ตัวไคเลยครับอันตีจากแอร์ครับลมทั้งนั้นครับ จัวไปจะฝุ่นครับ แล้วไขเข้าไปแล้วรีเน็กตอนหนูพยายามจะเก็บคาซาดีนให้ได้ครับแต่โดนแล้วขุดสเตนฮอนได้ถึง3ตัวครับ
An enemy has been slain.
เนี่ยครับไซล่าครับเก็บทาง แอดไปได้แล้วเป็นพีของไซล่าที่เก็บรับอีกคนหนึ่งส่วนวารัสครับเก็บมิดฟอร์จูนครับแล้วแถวหลังครับ
Legendary.
ผมกับลังจะเล่นกันอยู่ครับเนี่ยครับมาครับ
Ally has been slain.
ไปไหนครับไปไหน
You have slain an enemy.
ไปไหนครับ
Double kill.
ไปไหนครับจะไปไหนครับ
Ace.
ไปไหนครับ
Ally has been slain.
เฮ้ยไม่เริ่มจะไม่ไหวครับโอ้โหโดนยิง
Have been slain.
นึกว่าตัวเองถือครับแต่ไม่ถือครับนิเดอรีครับป้าหอกเก็บ
Has destroyed a turret.
มิฟอร์จูนไปได้ครับ เกียนมาเริ่มเราเริ่ม เกียนแล้วครับ
An enemy has been slain. Double kill.
แล้วดูครับไล่ฆ่าคาซาดีนครับมาไล่ฆ่าวารัสวารัสยังไม่ได้กลับบ้านแล้วงามฟินติ้งช็อตมาแล้วดูครับเป็น shutdown จากทางคาซาดีนที่เก็บทางวารัสไม่ได้ครับแต่นิเดอรีก็ล้างแค้นคืนแทนเพื่อนไม่ได้เหมือนกันครับ โอ้ยรีเด็กตอนมาคราวนี้เกาะแกหนากว่าเดิม3 เท่าครึ่งครับ ปาดไปหายไปครึ่งข้อครับ400กว่าครับ โอ้ทอนเมล โอ้ทอนเมล นี่ครับเข้ามาครับโดนทางรีตอนขวดสตันไว้รีตอนพยายามจะเข้าไงกดรีโซแนนเข้าไปครับแล้วเขาไขถึงข้างในแล้วด้วยเขาถึงข้างในแล้วครับแล้วเนี่ยครับพยายามจะยิงแล้ว พยายามจะเข้าไปข้างในครับแล้วโอ้ยคาซาดีนครับคาซาดีนครับ กดซอนย่าใช่ไหมกดซอนย่าครับโอ้โหแกแปดแกออกโดนไปคนละทางครับ โอ้โหนี่ดักแล้วเนี่ย
Ally has been slain.
ดักแล้วเนี่ยโอ้โหหอกก็ไม่โดน
An enemy has been slain.
นี่ครับเข้าไปเก็บถึงหน้าบ้านครับ
You have slain an enemy. Unstoppable.
An enemy has been slain.
โอ้โห เนี่ยวารัสออกมานี่แกขั้นเทพมากครับ
Aced.
ออกมาอีกครับแกไม่เคยตายครับแต่แก GG
The enemy's inhibitor has respawned.
โอ้เกมแรกครับง่ายๆใดๆครับ คุณ LBR ครับคือคุณจะเล่นโหดขนาดนี้ก็ แนะนำว่าครับไปลงแรงกันดีกว่า สร้างเกม2ก่อน โอเคครับเกม2ดีกว่า หมอทีมมันโหดมากกว่าครับ คุณสวัสดีครับคุณแฮร์รี่สเลเยอร์ครับคุณมิลเลียนแนร์ครับกลับมาเจ็บกันอะไรอีกรอบครับ